กำลังเดินทางกทมเอา86มาแล้ว2ใบ เจ้ามือเตรียมอั้นเข้ากลุ่มด้วยเดี๋ยวให้เข้ากลุ่มอ่ะฟังดีๆวันนี้ฮานอยนะครับชอบ3ตัวแต่ขอเลือก2ผมชอบ3ตัวนะแต่ผมต้องคือต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่รักพี่เสียดายน้องนะครับ ส่วนใครที่รอของอ่ะสั่งของอ่ะ พรุ่งนี้ส่งแล้วเพราะว่าค้างไว้หลายวันแล้วหลายคนก็บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นอย่างว่าร้อยพ่อพันแม่
วันนี้เสร็จพรุ่งนี้ส่ง
ธรรมดาแหละ โอ้อเดอร์เยอะมากยังปริ้นไม่หมดเลยแล้วได้ของมาใหม่แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะจำไม่ได้ว่าไม่ไลฟ์สดนะครับรอบนี้เพราะว่าผมจะมีไลฟ์ดาวอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันไลฟ์หลายรอบมันสูญเสียพลังงานและมันเหนื่อยด้วยเพิ่งเดินทาง มาถึงนะครับมาถึงก็มาปริ้นรายชื่อเลยเนี่ย หน้าเพจผมจะปล่อยให้ 19:59 นะครับเลขสวยในเพจผมจะปล่อยให้ ไม่ใช่หน้าเพจผมจะปล่อยให้ 19:59 ในกลุ่มผมจะปล่อยให้ 19:49 ต่างกันแค่10นาที เดี๋ยวผมขอดูสิงคโปร์ก่อนแล้วผมจะแจกให้เพราะเดี๋ยวทำไม่ทันนะแอดมินยังไม่ส่งมาเลยแอดมินน่าจะไปตอบแชทหลังบ้านหรือเปล่า โอ้ยไม่ทำแล้ว อ่ะมาครับพร้อมหรือยังฝากด้วยนะครับลอตโต้888จิ้มไว้เลยก็ได้นะครับรัฐบาลจ่ายสูงสุด100บาทวันนี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันหวยไทย ยังไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ครับไม่มีใครรู้ 2,800 คนดู 2,900 คนดูผมขอ 3,000 ได้ไหม 3,000 ผมแจกพี่เลยเนี่ย ยังไม่มีใครลงตัวเปิดสิงคโปร์เลยเนี่ย เพราะว่าผมจะดูจากตัวเปิดเป็นหลัก นั้นไม่ทำแล้วขี้เกียจนะครับเพราะว่า อ่ะพร้อมหรือยังขออีก100คนดูครับใครยังไม่แชร์ขอแชร์ให้ด้วยฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยแล้วรอบนี้นี่ อันนี้จะเป็นอะไร อันนี้จะเป็นยันที่ติดข้างหลังเนี่ยโทรศัพท์นะครับจะมีท้าวเวส จะมีเป็นยันพญานาคแล้วก็จะเป็นยัน5แถว แต่ว่ายังไม่ปล่อยก่อนรอบนี้ของมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ ขอปลุกเสกก่อน มีแต่ของสวยๆอะรอบเนี้ย ที่ได้มาแต่ว่ากำไรต้องรอแม่นะครับ ขอ 3,000 เนี่ยขอ 3,000 เนี่ยดันหน่อยดันหน่อยดันหน่อย ดันหน่อยครับขอ 3,000 เนี่ยขอแค่เหลืออีกแค่100เดียว 3,000 แจกเลย ขอ 3,000 พี่ขอ 3,000 ขอ 3,000 คนดู เข้ากลุ่มตั้งแต่เช้ายังไม่ได้อะไรยังไม่ได้เข้าเลย จะเข้ากลุ่มด้วยค่ะทำไมแม่อะไรทำไมแม่ไม่เก่ง เข้ากลุ่มตรงไหนแป๊บหนึ่ง สิงเปิดหกไม่ผมจะดูสถิติ ที่มันออกมาแต่ละวัน แล้วผมจะเอามาคำนวณกับบวกกับตัวเปิด ไม่ทำแล้วนะครับเพราะว่า ก็ได้กันไปหลายรอบแล้ว บอกเดี๋ยวจะให้แคปนะครับ <coughs> แล้วก็ใครที่มาไม่ทันรัฐบาลปล่อยวันไหนรัฐบาลปล่อยวันนี้หน้าเพจปล่อย 19:59 ในกลุ่มปล่อย 19:49 นะครับ รู้พร้อมกันเย็นนี้นี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ ไม่เห็นหรอก ลอตเตอรี่ นี่ปึ้งนี้ อยู่ที่เด็ดอยู่ในปึ้งนี้ เดี๋ยว จะได้รู้ว่าตัวไหนเดี๋ยวจะมาบอกตอนหวยดาวโจร อดใจรอก่อนนะครับเพราะว่าผมว่าพวกพี่ต้องรู้ว่ามันเลขมันคือเลขอะไรเพราะมันไม่เกินความสามารถของพวกพี่เพราะเมื่อวานผมบอกไปแล้วรัฐบาลเด่นตัวไหนโอเควันนี้เฮงรวยปังๆสวัสดีครับปังๆมีโชคมีลาภปู่ย่าเมตตาเฮงรวยๆนะครับสวัสดีครับ